สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางคนมีโชค หวยปูกระซิบนะครับ ผีเสื้อแดง สิงโตแดง นกตาทิพย์ เลขพลังจักรวาล พลังตับเต่า เล็งให้ตรงเป้า และก็กระต่ายขาวนะครับ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกครับเป็นคนชูมือนะครับ ใบนี้ให้ชุดเด่นเลขสวยมาเด่น 4 เด่น 5 และเด่น 7 มานะครับ ใบต่อไปครับเป็นหวยปูกระซิบนะครับ ให้เด่น 3 32 และ 36 ครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นเล็งให้ตรงเป้านะครับ ใบนี้ให้เด่น 3 มาครับ ก็จะมีชุด 2 ตัวจะเป็น 30 และก็ 35 นะครับ ใบต่อไปครับเป็นผีเสื้อแดงนะครับ ให้เด่นใต้เด่น 6 มาครับ 62 และ 65 ต่อไปเป็นนกตาทิพย์นะครับ นกตาทิพย์ให้เด่น 6 ครับ 60 63 66 68 ใบต่อไปครับเป็นกระต่ายขาวนะครับ กระต่ายขาวให้เด่น 6 มา ก็จะมี 61 64 65 68 ชุด 061 365 764 968 ใต้ให้เด่น 5 มาครับ 50 53 และ 56 ต่อไปนะครับเป็นสิงโตแดงครับ สิงโตแดงให้ชุดเลขสวยมา 2 3 6 8 และ 0 ชุด 3 ตัว 473 023 563 ชุด 2 ตัว 23 และ 63 ใต้ให้ชุดเลขสวย 2 6 และ 9 60 และ 65 ใบต่อไปเป็นคนมีโชคครับ ให้เด่นเหนือมาเด่น 4 4 43 46 48 14 94 74 เด่นใต้เด่น 0 02 03 06 10 50 70 ใบต่อไปครับเป็นเลขพลังจักรวาลนะครับ ใบนี้ให้เด่น 5 มาครับ 135 856 895 957 ชุด 2 ตัว 52 53 05 85 51 54 56 95 ใบต่อไปเป็นพลังตับเต่านะครับ พลังตับเต่าให้เด่นเหนือเด่น 6 62 65 16 และ 46 ส่วนใต้ให้เด่น 8 มาครับ 87 89 08 และ 38 ใบต่อไปครับเป็นเลขเข้าเป้านะครับ ใบนี้รอบนี้ให้เด่น 4 กับเด่น 2 มาสำหรับวันที่ 1 มีนาคมนะครับ ใบต่อไปครับเป็นผังเลขเด็ดนะครับ ใบนี้ให้ตัวเด่นเลขสวยมา 4 0 1 และ 7 นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับ กับแนวทางดีๆ ที่คัดสรรมาฝากในงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 67 ครับ